เกิดความโกลาหลทั่วทั้งแผ่นดินโลกเมื่อถึงเวลากำหนด ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้ ข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์สี่องค์ ยืนอยู่ที่มุมทั้งสี่ของแผ่นดินโลก ห้ามลมในแผ่นดินโลกทั้งสี่ทิศไว้ เพื่อไม่ให้ลมพัดบนบก ในทะเล หรือต้นไม้ใดๆ แล้วข้าพเจ้าก็เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งปรากฏขึ้นมาจากทิศตะวันออก ถือดวงตราของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และท่านได้ร้องประกาศด้วยเสียงอันดังแก่ทูตสวรรค์ทั้งสี่ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจให้ทำอันตรายแก่แผ่นดินและทะเลนั้นว่าจงอย่าทำอันตรายแผ่นดินทะเลหรือต้นไม้จนกว่าเราจะได้ประทับตราไว้ที่หน้าผากผู้รับใช้ทั้งหลายของพระเจ้าของเราเสียก่อน วิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึง 3 ก่อนที่เราจะอยู่ในเวลาที่เต็มด้วยความยากลำบาก เราทุกคนได้รับตราของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่แล้ว ข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์สี่องค์ปล่อยลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่และข้าพเจ้าได้เห็นการกันดารอาหาร โรคระบาด และดาบชาติต่างๆ สู้รบกัน และเกิดความโกลาหลวุ่นวาย วาระแห่งความทุกข์ยากจะมาถึง